ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เกดจุฬาติวเตอร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึง TOEIC Reading ค่ะ TOEIC Reading นะคะ ก็เป็นอะไรที่หลายๆ คนทำไม่ทันใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ เฮ้ย มันแบบเสียดายเวลา ถ้าน่าจะทำไม่ทัน ถ้าทำทันฉันคงได้คะแนนมากไปกว่านี้แน่เลย คลิปนี้เราก็จะมาดูเทคนิควิธีการทำข้อสอบ TOEIC Reading กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้พี่เกดและชาวจุฬาติวเตอร์ในการทำคลิปดีๆออกมาในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ สำหรับ TOEIC Reading นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เรายกตัวอย่างข้อสอบมาให้ดูกันนะคะ สัก 2 บทความแล้วกัน อันแรกนะคะ เทคนิคอันที่ 1 ก่อน เนื่องจากข้อสอบ TOEIC Reading เนี่ย มีจำนวนทั้งหมด 100 ข้อนะคะ แล้วก็จะเป็น part reading ที่ไม่ใช่ grammar เลยเนี่ย ประมาณท้ายๆประมาณครึ่งๆ เกือบ 50 ข้อเลย วิธีการก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องอ่าน ทั้ง passage ก่อนไปทำเพราะมันจะทำให้เราเสียเวลามาก เราจะไม่สามารถทำทันได้เลยถ้าเราอ่านทุกตัวอักษรใน passage วิธีการที่เรากำลังจะสอนคือให้เราดูคำถามก่อนว่าคำถามถามอะไรอยากรู้อะไร แล้วเวลาเราไปอ่านใน passage มันจะได้อ่านแบบหาข้อมูลจำเพาะในสิ่งที่คำถามถามได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างโจทย์แรกเนี่ยเราเอา reading mock exam เป็นข้อสอบจำลองมาให้ดูเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมี2 paragraph นี้เป็นเรื่องของประกาศ memo ทีนี้เราไปดูว่าคำถามที่เขาจะถามโดยเฉลี่ยแล้วมักจะถามประมาณ 3 ข้อใช่ไหมคะ 3 ข้อต่อไปนี้ถามอะไร ไปดูคำถามข้อที่ 1 กัน ข้อแรกเขาถามว่า In what field does Mr. Esser work? Mr. Esser เนี่ยทำงานในสาขาอะไรทำงานสาขาอะไร ไปดูนะคะ เดี๋ยวละตอนเราอ่านเราจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเราควรจะเอาอะไรมาตอบคำตอบ ทำงานสาขาไหน หรือข้อที่ 2 ค่ะ For how many years นะ keyword กี่ปีที่ Mr. Esser เนี่ยทำงานที่ Terra Fund ทำงานมากี่ปีเห็นไหมคะ เราเอาแค่นี้พอทำงานกี่ปี และคำถามข้อที่ 3 What will not be given to honor Mr. Esser? อะไรที่จะไม่ได้ถูกให้ค่ะ ไม่ได้ถูกให้ เพื่อให้เป็นเกียรติกับ Mr. Esser เพราะฉะนั้น ขอข้อมูล 3 อย่าง Mr. Esser ทำงานสาขาไหน ทำงานมากี่ปี และอะไรที่จะไม่ได้ถูกให้เพื่อเป็นเกียรติกับ Mr. Esser กลับไปดูบทความกัน เห็นไหมคะ มันยาวมากเลยแต่เรามาดูกันสั้นๆ อ่านแบบ skimming หรือ scanning ค่ะ skimming กับ scanning ว่า We would like to announce the upcoming retirement of Ken Esser. Mr. Esser began his 30 years career here at the Terra Fund as a wildlife ranger. เห็นอะไรไหมคะ เริ่มงาน 30 ปีที่นี่เห็นไหมคะ ในฐานะอะไรคะ A Wildlife Ranger in the California Wildlife Park เขาทำงานมาทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะคะ ทำงานมา 7 ตำแหน่ง Eventually becoming the General Director of Conservation for all West Coast Wildlife Park แล้วก็ he has been in this position for the past 15 years ทำงานมา 7 ตำแหน่ง ตำแหน่งสุดท้ายก็คือเนี่ยค่ะ เป็น Director General Director เพราะฉะนั้นตอนนี้เขา 65 แล้ว เขาก็กำลังจะเกษียณค่ะ well deserved retirement เท่ากับว่าเราได้คำตอบ 2 ข้อแล้วนะคะ อ่านมาแค่ตรงนี้เอง ยังไม่ได้อ่านไปถึงไหนเลยเห็นไหมคะ กลับไปดู แปลว่าเขาทำงานเป็น Wildlife Ranger ซึ่งสาขามันอาจจะไม่ได้ตรงตรงนี้ที่เขียนมาเป๊ะๆ แต่ว่าขอคำตอบที่มันใกล้เคียงนั่นก็คือการเป็นพรานป่า พรานป่านั่นก็คืองานที่เกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ nature conservation ก็คือการทำงานรักษาธรรมชาตินั่นเองเห็นไหมได้คำตอบข้อ 1 ละ ต่อมาเขาถามว่าทำงานที่นี่มากี่ปี เรามีตัวเลขหลอกอยู่ 2 ตัวคือ 30 กับ 15 ถ้าเราย้อนกลับไปดูเห็นไหมคะ เราเจอตัวเลข 2 ตัวหลอกอยู่ 30 กับ 15 แต่ถ้าอ่านดีๆ คือ 15 เนี่ยคือตำแหน่งสุดท้ายที่ทำ แต่ทำงานมาทั้งหมด 30 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 30 ยังไม่ได้อ่านทั้งเรื่องเลยเห็นไหมคะ นี่คือแป๊บเดียวเองไม่ได้อ่านเรื่องได้คำตอบแล้ว 2 ข้อ ทีนี้ยังเหลือคำตอบข้อที่ 3 ที่ยังไม่ได้อ่าน หาคำตอบว่าอะไรที่มิสเตอร์เอสเซอร์จะไม่ได้รับ เพื่อเป็นเกียรติในการเกษียณค่ะ Paragraph แรกเนี่ยมันจบไปด้วยเรื่องของประวัติการทำงาน เพราะฉะนั้นข้อมูลของคำตอบข้อที่ 3 จะต้องอยู่ใน paragraph ที่ 2 แน่นอนค่ะ ซึ่ง paragraph ที่ 2 เนี่ยเขาก็บอกว่า Board Director เนี่ยก็จะโหวตเพื่อให้ give him a lifetime achievement award จะให้รางวัลกับเขา แปลว่าได้สิ่งที่ได้อย่างแรกคือได้ award and will present him with a commemorative plaque. Commemorative plaque นี่คืออะไรคะ มันคือแผ่นจารึกนั่นเอง เขาเรียกว่าแผ่นจารึก เหมือนกับว่าเฮ้ยโล่เกษียณอะเอาง่ายๆ เหมือนโล่เกษียณ At the staff meeting เขาจะมีการ meeting staff meeting ด้วยนะคะ staff meeting next Friday. Following the staff meeting, we will invite all employees to stay for a reception เห็นไหมเขาได้ reception คืองานเลี้ยงค่ะ มีงานเลี้ยงเพื่อ honor Mr. Esser แล้วก็ his great contribution กับความเสียสละทุ่มเทที่เขาทำให้บริษัท If you would like to write a farewell note มี farewell note to Mr. Esser, please stop by Andrew Brand office to sign a book that will present at the reception เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้น่าจะมีอะไร มีงานเลี้ยง มี award มีรางวัล แล้วก็มี commemorative plaque ก็คือมีโล่จารึก แล้วก็จะมี farewell note จากพนักงานต่างๆ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายเขาถามว่าอะไรที่เขาจะไม่ได้ 1 reception ได้ไหมคำตอบคือได้ได้ reception นะคะ 2 ไอ้นี่ได้ไหม award ได้ 3 book ล่ะ ก็มี farewell note นะคะ ถูกไหมคะ เขาจะได้ farewell note นะคะ เป็น sign a book นี่ไง ตรงนี้นะคะ sign a book ที่เป็นโน้ตให้เขียนเหมือนแบบลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย เขียนความในใจมันเขาได้ สิ่งที่ไม่ได้พูดถึงคือเขาไม่ได้นั่นคือ photo album นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ D dog เห็นไหมคะ เราประหยัดเวลาในการทำข้อสอบได้โดยที่อ่านแค่นี้เอง อ่านแค่นี้ 3 ข้อได้คำตอบที่ถูกต้องแล้ว ทีนี้เราไปดูข้อสอบตัวอย่างอันที่ 2 กันดีกว่า คราวนี้เป็นประกาศเหมือนวิธีการทำงานนะคะ เป็น manual installation manual ก็จะเป็น dot dot เขาเรียกเหมือนกับว่าเป็น dot dot วิธีการต่างๆ ว่ามีอะไรให้ทำยังไงบ้าง ทีนี้เหมือนกันค่ะ เราจะยังไม่อ่านวิธีทั้งหมดรู้สึกว่ามันเยอะไป เรามาดูว่าคำถามเขาถามอะไรบ้างก่อนดีกว่าอ่ะข้อแรกคำถาม อันนี้เราเรียกว่าถาม detail ถาม detail ว่าอะไรพูดถึงใน general note อันนี้อาจจะจำเป็นความจำเป็นของข้อนี้คือต้องอ่าน choice ทั้งหมด แล้วดูว่าอะไรตรงกับเรื่องนะคะ ข้อที่ 2 according to the instruction what should people do ควรทำอะไรก่อนที่จะเริ่มทำงานอ่ะควรทำอะไรก่อนเริ่มงานนะคะ ก็ค่อนข้าง detail แปลว่าข้อสอบมันทำไม สลับกันระหว่างสิ่งที่จะต้องอ่านทั้งหมดกับอะไรที่เป็น detail แต่มีจุดสังเกตนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ อะไรที่เป็นข้อสอบที่ถาม detail มากๆ passage หรือเนื้อหาที่ให้อ่านเนี่ยจะไม่ยาก จะติดตามเรื่องได้ง่าย อย่างข้อนี้ passage หรือเนื้อหาให้อ่านเป็น dot dot เห็นไหมคะ เป็น dot dot เป็นข้อมูล มันติดตามได้ง่ายว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง จะไม่ยาก เพราะฉะนั้นดูดีๆ เป็นจุดสังเกตนิดนึงว่าข้อไหนควร take time ให้ข้อมูลกับมัน ให้เวลากับมันบ้าง ข้อที่ 6 เขาถามเหตุผล Why are people advised to call the list number ทำไมคนถึงแนะนำให้โทรเบอร์ที่เขาให้มา อ่ะ มีkeyword ข้อนี้คือคำว่า list number เดี๋ยวก็ต้องไปดูว่าทำไมถึงต้องโทรที่ list number เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์คือให้มาว่าอะไรบ้าง How to connect cubicle wall วิธีการต่อ cubicle wall หรือข้อ 2 ข้อ B How to measure the office space การวัดพื้นที่ออฟฟิศ ข้อ C How to operate the required tools การติดตั้งไอ้เครื่องมือที่จำเป็น หรือข้อ D How to prepare an area for installation การเตรียมพื้นที่สำหรับการติดตั้ง แล้วเราก็จำข้อมูล memory พวกนี้ไว้ เพื่อที่ไปดูว่าคำตอบอะไรที่ถูกต้อง ข้อที่ 5 เหมือนกันค่ะ ข้อที่ 5คำถามถามว่าจากคู่มือคำแนะนำเนี่ย อะไรที่คนควรทำก่อนที่จะเริ่มงาน ข้อ 1 ล้างมือ ข้อ 2 ดูว่าชิ้นส่วนไม่มีรอยขีดข่วน ข้อ 3 ให้ จดบันทึกน้ำหนักของอะไหล่แต่ละชิ้น หรือว่าข้อ D dog ให้ทำความสะอาดเครื่องมือ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นข้อมูลขั้นตอนที่เขียนมาเป็นแบบอะไรที่คาดเดาได้งั้นเรากลับไปดูเนื้อหาจากโจทย์นิดนึง อันนี้เป็นข้อมูล general note ของการที่ทำไมคะ Office Workstation Installation Manual ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรคะ เขาบอกว่า always use the tool specific in the instruction when installing เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้คำตอบสำหรับตอบข้อที่ 4 ค่ะ มันต้องตอบ D dog ค่ะ การเตรียมพื้นที่สำหรับการติดตั้งนั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นภาพรวมการเตรียมพื้นที่สำหรับการติดตั้ง ต่อมาข้อ 5 เขาถามว่าคนควรทำอะไรก่อนที่จะเริ่มงาน เราก็ดูรายละเอียดแต่ละอันเห็นไหมคะ อันแรกคือใช้เครื่องมือใช้ eye protection นะคะ ให้เตรียมข้อมูลให้ใช้เครื่องมือต่างๆ ให้ดูว่า area เนี่ยมันสะอาด แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะ แล้วก็ข้อนี้ค่ะ wash hands before beginning the installation process ให้ล้างมือก่อนที่จะเริ่มต้นกระบวนการติดตั้ง แปลว่าสิ่งที่ต้องทำในข้อ 5 คืออะไรคะ ก่อนที่จะเริ่มงานคือการล้างมือนะคะ เจอแล้วคำตอบล้างมือ ทีนี้สำหรับคำถามข้อสุดท้ายที่เรามีkeyword คือคำว่า number ไม่ต้องไปอ่านทั้งหมด แค่หาเบอร์โทรศัพท์ หาตัวเลขให้เจอค่ะ อยู่ตรงไหน เราก็กลับมาดู ตัวเลขอยู่ตรงนี้ อยู่ท้ายเลยจำไว้นะคะ เวลาเบอร์ติดต่อติดต่อใครข้อมูลเพิ่มเติมมักจะอยู่ท้ายสุดของประกาศของ passage ของเนื้อเรื่อง ดูท้ายสุดเขาพูดว่าอะไรคะ To receive the installation instruction in a language not available in this manual ถ้าเกิดอยากหาข้อมูลการติดตั้งในภาษาที่ไม่ได้อยู่ในคู่มือนี้ทำยังไงคะ ให้โทรหาเราที่เบอร์นี้ นั่นแปลว่าการให้ข้อมูลตรงนี้ค่ะ การให้ข้อมูลตรงนี้ก็เพื่อที่จะทำไมคะ ถ้าอยากได้ภาษาอื่นนั่นเอง ภาษาที่เราไม่มีอยู่นะคะคำตอบก็คือ D dog ค่ะ acquire a different version of the manual อยากได้คู่มือเวอร์ชันอื่น ก็เลยให้โทรเบอร์นี้ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าอะไรคะสองตัวอย่างที่ให้ข้อมูลมาเนี่ย passage แรกจะเป็นอะไรที่ไม่ต้องอ่านทั้งหมด แต่เราใช้keyword จากการอ่านคำถามก่อน และเราก็หาคำตอบได้อย่างรวดเร็วมาก อาจจะมีคำถามหลอกนิดหน่อยก็คือข้อตัวเลขอันนี้ แต่ว่าไม่ได้มากไม่ได้หมาย ถ้าอ่านเรื่องเข้าใจก็ตอบถูก ในขณะที่ passage ที่ 2 ค่ะ จะเป็นเรื่องที่ถามค่อนข้าง detail แต่การถาม detail ของ TOEIC นั้น ถ้าอยากรู้คำตอบ detail มากๆ เขาจะไม่ได้ให้เนื้อเรื่องยากๆมาสำหรับการอ่าน detail ค่ะ เขาจะให้เนื้อเรื่องที่เป็นแบบ list list เป็น checklist มาแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่อ่านง่าย เป็นคู่มือ manual ที่สามารถอ่านแล้วติดตามได้ง่าย ก็จะทำให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้นในระยะเวลาจำกัดนะคะ นี่คือวิธีการทำข้อสอบ TOEIC Reading นะคะ ที่เราเก็บเทคนิคมาบอกกันเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แต่ถ้าอยากรู้เทคนิคการทำ reading เพิ่มเติมทำยังไงถึงจะได้คะแนนดีและทำได้ทันเวลา ต้องไปตามที่คอร์สสดสถาบันค่ะ เรามีคอร์สสดของสถาบันจุฬาติวเตอร์นะคะสำหรับ TOEIC ค่ะ แล้วเราก็ยังมีคอร์สตัวต่อตัวนะคะ เป็นการเรียน private สำหรับคนที่อยากจะเจาะลึกกับติวเตอร์แค่ตัวต่อตัวค่ะ แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีคลิปวิดีโอสอน TOEIC แบบออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถ้าอยากตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ กดตามไปได้เลยค่ะ ยังไงก็ตามฝากด้วยนะคะ เพราะว่าคอร์ส TOEIC ที่จุฬาติวเตอร์เนี่ยไม่ได้มีแค่พี่เกดคนเดียวนะคะ เรายังจะมีติวเตอร์คนอื่นที่มีฝีมือแล้วก็เป็นติวเตอร์ชั้นนำรับรองว่าเคยสอบกันได้ 900 up ทุกคนเลยค่ะสำหรับติวเตอร์ที่มาสอนนะคะ และถ้าเกิดอยากเตรียมตัวให้ข้อมูลการสอบ TOEIC ของเราเนี่ยแน่นปึกมากขึ้นนะคะ อย่าลืมจุฬาติวเตอร์นะคะ ฝากจุฬาติวเตอร์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ